โบราณสถานหน้าพอ ผ้าทอสีสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำสำเนียง กะเหรี่ยงงาม นามแม่ขนาด วิถีชีวิตความเป็นอยู่ดั้งเดิมของชนเผ่ากะเหรี่ยงแม่ขนาด และการแต่งกายที่สวยงาม
สวัสดีค่ะ ได้นะ
นี่นะเจ้าคือดอกฝ้ายที่จะนำมาปั่นเพื่อใช้เป็นผ้าฝ้ายเอาไว้ทอ นี่คือการปั่นฝ้ายสีเคมีจึงทำฮื้อมีสีสันสดใส ส่วนนี่เป็นการปั่นฝ้ายสีธรรมชาติ ซึ่งทำมาจากใบลำไยเจ้า สีธรรมชาติจะย้อมด้วยเปลือกขนุน ใบต้นสัก ใบลำไย ใบฮ่อม เปลือกมะม่วง เปลือกไม้ฝาง เจ้า ตอนนี้เรามาชมการทอผ้าแบบกี่เอวกันเลยนะเจ้า นี่คือการปักลายผ้าและการต่อผ้านะเจ้า การปักลายลูกเดือย เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่เสื้อทอกะเหรี่ยง แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์และสะท้อนถึงความเจื้อของชนเผ่า ดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
แม่พรเจ้าเล่าประวัติความเป็นมาของการทอผ้ากี่เอวเจ้า
อ่าการทอผ้าคีเอวเนี่ยจริงๆเปิ้นมีตั้งแต่อ่าเมินแล้วเนาะสมัยปู่อุ้ยแม่อุ้ยปู่ย่าตายายมาละแล้วก็แม่พรเขาเนี่ยมาสืบทอดต่อทีหลังก็เริ่มมาจัดตั้งกลุ่มก็เริ่มตั้งแต่วันที่สามพฤษภาสามเก้าปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าตอนนั้นนี่ก็คือว่ามันจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในหมู่บ้านเราเนาะแล้วก็เจ้าบ้านนี่ก็เปิดก็ต้องทอผ้าไว้อยู่ละแล้วแม่พรก็เลย อ่าบอกให้สมาชิกตีมารวมตัวกันวันนั้นน่ะแค่สิบห้าคนก็บอกว่าเอาผ้ามารวมกันไว้ก่อนแล้วก็นำขายนะเริ่มตั้งแต่ขั้นมาก็ก่อยเป็นก่อยไปแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนโดยการซื้อฝ้ายมาให้เฮาเฮาก็เลยแจกสมาชิกกลุ่มเราไปทอทอเสร็จก็มาขายจนจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกอยู่เพิ่มขึ้นแต่ละปีเนาะแต่ละปีแต่ละนี่มาถึงวันนี้ก็มีอยู่หกสิบห้าคนละเจ้า
วิถีชีวิตแบบนี้เริ่มมาตั้งแต่ตอนไหนเจ้า
ก็เริ่มเริ่มตั้งแต่ตีเฮายังบ่เกิดยังบ่ฮู้เนาะแต่ว่าเฮาก็สืบทอดมาเต่าตีเฮาจำความได้ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่สาวที่บอกตั้งกลุ่มมาแล้วก็ทำมันจะเป็นวิถีชีวิตของชุมชนชาวเขาอยู่ตามลุ่มน้ำแม่ขนาดอยู่เป็นกลุ่มๆเนาะมันก็จะมีตั้งแต่โป่งผางแม่สะแงะผาดานปลาเลาแม่ขนาดยายกันลงมาตามลำน้ำแม่ขนาดเลยนะเจ้ากินอยู่ง่ายๆกะเหรี่ยงเปิ้นฮ้องตัวเองว่าโพรงเนาะเป็นชนเผ่ายางขาวหรือยางแดงนะเจ้า
เจ้า มีอุปสรรคอะหยังพ้องในการทำเจ้า
ก็มีเหมือนกันเพราะว่าสมัยแต่ก่อนเขาก็ปลูกฝ้ายใจเองเนาะอ๋อฝ้ายเนี่ยกว่าจะปั่นจะอะอย่างได้นี่ก็คือมันมาจากภูมิปัญญาของคนเฒ่าแท้ๆแล้วก็กระทั่งปัจจุบันมันก็กลายเป็นสินค้าที่สามารถซื้อเส้นฝ้ายซื้อเส้นได้จากอ่าตังร้านในเชียงใหม่อย่างนี้ได้เนาะเป็นสินค้าเป็นเส้นฝ้ายที่เฮาเอามามันเป็นจะเป็นใยสังเคราะห์ของสีมันแบบธรรมชาติเนาะแต่หลักๆเฮาก็ทำอยู่สองแบบตั้งแต่สีเคมีกับสีธรรมชาติเนี่ยนะแล้วก็ถึงวันนี้ก็ การทอก็ทอแบบดั้งเดิมอยู่ ก็คือใจกี่เอวเนาะ ใจไม้แค่ห้าหกชิ้นก็สามารถทอผ้าเป็นผืนได้ เพราะว่ากะเหรี่ยงแต่แต่แล้วเราจะทอได้หน้าแคบ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถทอหน้ากว้างได้ประมาณเจ็ดสิบหกเซนนะเจ้า
เจ้า มีผ้าทอแบบไหนของเจ้า
โอ้มีหลายอย่างก็เดี๋ยวแม่พรจะปาไปแอวไปพอคุณผู้ชมเนาะเจ้ามี
โอเคเจ้า
มีหลายอันเจ้า
ส่วนมากจะทอผ้าแบบใดใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะได้หนึ่งผืนเจ้า
ก็ถ้าเป็นผ้าพันคอเนาะที่เราขายดีใช้บ่อยทอง่ายอ่าถ้าคนเก่งๆเนี่ยคนหนึ่งก็ทอได้วันวันละสองผืนแต่ถ้าคนบ่ให้บัดดีก็วันละผืนต่อคนต่อวันถัดมาก็เป็นผ้าคลุมไหล่ ก็ วันละผืนต่อคนเนี่ยนะแต่ถ้าเป็นเสื้อเป็นผ้าถุงเป็นถุงย่ามนี่ก็ต้องสามวันขึ้นไป เนาะมัน จ้าบวยเนี่ยมันอยู่ที่อ่าลวดลายตัว แล้วก็ขนาดตัวเองก็เจ้า
เจ้า สีธรรมชาติกับสีเคมีต่างกันจะใดเจ้า
สีเคมีก็หมายถึงว่า ใส่แล้ว มันก็ดูสีสดใสเนาะมันต่างกันเนาะความต่างนี่ก็คือถ้าเคมีนี่จะสดใสจะจัดจ้านสีสดใสสีจัดจ้านแต่ถ้าเป็นฝ้ายสีธรรมชาตินี่มันจะ earth tone มันจะเบานุ่มตามันงามไปแหมแบบหนึ่งอะเจ้าความแตกต่างแต่ราคาก็แตกต่างกันถ้าสีเคมีก็ราคาจะถูกหน่อยแต่ถ้าสีธรรมชาติก็จะแพงขึ้นเลยเจ้า
เจ้า อันขอแม่พรพาชมหน่อยได้ไหมเจ้า
ได้เจ้าเนาะ คือทอออกมาเป็นผืนสีดำเนี่ยแล้วก็มันเนี่ยปักมือหมดเลย เย็บมือหมดเลย
อืม นี่พันห้า
อ่าแต่ถ้าอย่างอี้อ่ะหกร้อยได้เพราะว่าทอก็คือลักษณะงานคือทอแล้วก็จกลายในโตแล้วก็มาปักมันเลยใส่ทีหลัง แต่อันเนี้ยมันปัก มือหมดทั้งผืนอีกอ่ะ
เราต้องพาชม โอ้
อันนี้สีธรรมชาติ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าพันคอเนาะ ผ้าพันคอตามตามที่บอกอันนี้ก็จะเป็นสีเคมีเจ้าผ้าพันคอ อันนี้ก็ราคาเริ่มต้นเลยร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าอันนี้ก็เป็นสีธรรมชาติเจ้า นี่เป็นสีธรรมชาติอ่าเริ่มต้นอยู่สามร้อยบาท ผืนละสามร้อยบาท ก็ต่างกัน แล้วผ้าคลุมไหล่ก็จะเป็นตัวนี้เจ้าตัวใหญ่ผ้าคลุมไหล่ตัวนี้เราก็จะส่ง King Power ตัวนะเจ้า
โอ้ King Power
เออเราส่ง King Power ผืนสี่ร้อยแต่เราขายที่นี่สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ถ้าเราขายส่งเราจะขายแค่สามร้อยถ้ามาฮับที่นี่ เนาะแต่ King Power นี่เราได้ส่งเปิ่นแล้วก็เปิ่นก็จะมีเครดิตเราเดือนหนึ่งอีกอะ เขาก็เลยขายสี่ร้อย ก็ขายบะแป้งนะ สินค้าจับต้องได้ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีเสื้อผ้าที่เป็นนี่แล้วเราก็จะเอาเสื้อมาทำเป็นกระเป๋าต่อ <laughs> เสื้อบะเดยแล้วมาทำเป็นกระเป๋า
อืม อันนี้เป็นกระเป๋า
เจ้าก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ นอกจากนี้แล้วก็จะมีเสื้อแบบของผู้ชายบ้างนี่ ทำเหมือนกัน อันนี้ก็สีธรรมชาติเนาะตอนนี้ก็จะเป็นชุดของผู้หญิง เนาะ แล้วก็ เอออันนี้ชุด แบบบะเดยกับสมัยใหม่ขึ้นมาเห็นน้อยหนึ่ง แต่นี่ก็ยังธรรมดาอยู่ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีผ้าถุง ผ้าถุง ผ้าถุงเก็บลายผ้าถุงนี่แล้วก็เสื้อเสื้อบะเดยที่เขาทำเป็นเสื้อคลุม ก็ขายเหมือนกันก็ทำขายเหมือนกัน จ้ะ นอกจากนั้นเราก็จะมีผ้าฝ้ายผ้าอย่างผ้าเฮาที่เอาตัดเสื้อขายแล้วจะแปรรูปมาเป็นลายแบบเหมือนกัน
โอ้ตัวนี้
อย่างอี้ก็สาสามารถใส่ลำลองไปได้ครับ
ใส่ไปวัดก็ได้นะนี่
เจ้า ใส่ไปทำบุญใส่ไปแอว ใส่ไปทำงานได้หมดแล้วก็ แล้วก็นอกจากมีเสื้อสั้นแล้วก็จะมีชุดยาว ชุดยาวของกะเหรี่ยงเนาะ ที่ทำ อันนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่สีธรรมชาติ ผืนนี้จะขายอยู่หกร้อย ผ้านั้นสามร้อยนี่ก็ขึ้นไปหกร้อยเท่าตัว แล้วก็ เอ่อกะเหรี่ยงที่แต่งงานแล้วก็จะใส่ชุดอย่างเงี้ยจะคนละท่อน แต่ถ้ายังไม่แต่งงานเป็นสาวก็ใส่ชุดลวดไปเลย
อืม
อืมอันนี้การแต่งกายของกะเหรี่ยงเนาะ ก็จะมีเครื่องประดับก็คือเป็นสร้อยลูกปัด เป็นสร้อยลูกปัดที่เราตกแต่งแล้วก็นี่ที่ใส่ผม ใส่ขอบผมเนี่ยจะมันเป็นเครื่องแต่งกายของกะเหรี่ยง โอเคสินค้าเราก็มีประมาณนี้เจ้านอกจากนั้นก็ยังมีถุงยาม ลืมแนะนำถุงยามถุงยามก็มีสามขนาดเล็กกลางใหญ่เนาะแต่อันนี้ก็เขาทำลายขอขึ้นมาลายพระราชทาน
โอเคเจ้า
เจ้า ถ้ามีอย่างให้ อ่าอยากได้ความรู้ก็เชิญมาแอลได้เชิญมาติดต่อได้นะเจ้า
เจ้าขอบคุณค่ะ
เจ้า เอาน้ำหมูกรอบ เอาน้ำหมูกรอบ เอาน้ำหมูกรอบ